เกม FPS เป็นแนวเกมที่ครองตลาดผู้เล่นมาอย่างยาวนาน ถ้ายกตัวอย่างเราก็จะมียักษ์ใหญ่ที่กินกันไม่ลง สอง ตัวอย่าง Call of Duty กับ Battlefield ตีกันมาอย่างยาวนานและกินกันไม่ลงสักที ซึ่งเกมพวกนี้ก็คือเกม Action FPS ที่เข้าใจได้ง่ายและสามารถที่จะสนุกกับมัน
I'm not getting this right now.
ได้ จริงๆนะ แต่แน่นอนครับว่าวันนี้ผมจะไม่ได้มาพูดถึง สอง ยักษ์ใหญ่นี่ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมที่ผสมผสานระหว่าง Tactical FPS กับ Action FPS ได้อย่างลงตัวครับ มันเป็นเกมที่เริ่มต้นมาจาก mod สู่การที่ได้เป็นเกมของตัวเอง เกมที่เล่น co-op กับเพื่อนแล้วสนุกแล้วก็โหดมันฮามากๆ สวัสดีครับทุกคน ผม Peachu กับผลไม้รีวิวในวันนี้ครับ Insurgency Sandstorm พี ที เอส ดี Simulator Insurgency Sandstorm ครับ ก่อนที่จะมาเป็นตัวเกมที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้ เดิมทีนั้นมันเคยเป็นแค่ mod มาก่อน โดยเริ่มมาจาก mod ที่มีชื่อว่า Insurgency Modern Infantry Combat ที่มีฉากหลังเป็นความขัดแย้งในตะวันออกกลาง ระหว่างกองกำลังนาวิกโยธินสหรัฐและกลุ่มผู้ก่อการร้าย ที่ได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างที่จะดี ทางทีมพัฒนาจึงได้คิดที่จะต่อยอดจาก mod ให้กลายเป็นเกม โดยมีหัวหน้าครีเอทีฟที่เคยรับใช้ชาติในกองทัพแคนาดามาเป็นเวลา ห้า ปี และหัวหน้าโปรเจกต์ที่เคยสร้าง Red Orchestra มาก่อนหึคุณว่าไงนะครับ ไม่รู้จัก Red Orchestra เหรอครับ โอเคครับไม่เป็นไร ซึ่งคนเหล่านี้ก็ได้มารวมตัวกันตั้งทีมใหม่ที่มีชื่อว่า New World Interactive และสร้างเกมใหม่ขึ้นมาในปี สองพันสิบสี่ จาก Insurgency Modern Infantry Combat ตัดเหลือแค่ Insurgency อย่างเดียว ซึ่งแน่นอนครับว่าผลตอบรับนั้นก็ออกมาดีมากๆสำหรับสตูดิโอตั้งใหม่อย่างพวกเขา จึงทำให้หลังจากนั้นก็ได้มีเกมปล่อยออกมาอีก อย่าง Day of Infamy ที่เปลี่ยนบรรยากาศจากการสู้รบในยุคปัจจุบันย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และในปี สองพันสิบแปด โปรเจกต์ใหญ่ก็ได้ออกมาสู่สายตาชาวโลก อย่าง Insurgency Sandstorm ที่เป็นเหมือนกับการต่อยอดของความสำเร็จที่พวกเขาได้ก่อเอาไว้ โดยตัวเกมอย่าง Insurgency Sandstorm นั้น ทีมงานเลือกที่จะใช้ Unreal Engine ในการพัฒนา แทน Source Engine ที่ใช้ในการพัฒนา mod และตัวเกมก่อนๆ ทำให้ภาพของ Sandstorm นั้นจะออกมาดูมีมิติและสวยงามได้อย่างชัดเจน สารภาพตามตรงเลยครับว่าคอมเครื่องเก่าผมตอนเล่นนี่แทบจะระเบิดเลย และนี่ก็เป็นครั้งแรกของทีมงาน New World Interactive ที่ใช้ Unreal Engine ในการพัฒนา ทำให้พวกเขานั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในการพัฒนา และพวกเขาก็ได้นำระบบดีๆ จากเกมภาคก่อนๆมาใส่ไว้ในตัวเกมใหม่ โดยตัวเกมนั้นยังคงเซตฉากหลังไว้เหมือนเดิม อย่างความขัดแย้งในตะวันออกกลาง ที่ภาคนี้จะเป็นฝ่าย Security ที่น่าจะอิงมาจากกลุ่มทหารรับจ้างทางฝั่งของตะวันตก หรือไม่ก็กองกำลังชาวเคิร์ด และฝ่ายผู้ก่อการร้ายที่น่าจะได้อ้างอิงมาจากกลุ่มตาลิบันหรือกลุ่มรัฐอิสลาม โดยที่ตัวของ Sandstorm นั้นได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆ ในเรื่องของความสมจริงและ level design แต่ก่อนหน้านั้นในระหว่างการพัฒนา Sandstorm นั้น มันได้ถูกวางเอาไว้ให้เป็นเกมเนื้อเรื่องครับ โดยจะเป็นการดำเนินเนื้อเรื่องเป็น chapter เหมือนกับ Call of Duty ที่จะผ่านสายตาของกลุ่มทหารของสหรัฐอเมริกา ในช่วงบุกปลดแอกอิรักในปี สองพันสาม ที่จะต้องไปตีกับผู้ก่อการร้ายท้องถิ่นในบริเวณนั้น โดยตัวอย่างของโหมดเนื้อเรื่องนั้น ก็ได้ปล่อยออกมาให้เกมเมอร์ได้รับชมที่งาน อี ทรี สองพันสิบเจ็ด แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ไปต่อครับ ในส่วนของ gameplay นั้น Sandstorm นั้นก็ยังคงเหมือนกับเกมก่อนๆ ในการที่มี hub ที่บอกตำแหน่งได้ไม่ชัดเจนมากนัก หรือมี minimap และตัวคอยบอกจำนวนของกระสุน และแน่นอนครับว่านี่คือ Tactical เอ ฟ พี เอส ทำให้ทุกนัดที่คุณยิงหรือถูกยิง จะสามารถทำให้คุณเสียชีวิตได้ในทันที เมื่อโดนจุดสำคัญของร่างกาย และถ้าคุณตายก็ไม่ต้องห่วงครับ คุณสามารถ respawn ได้ แต่มันก็ต้องใช้เวลาในการ respawn จากการทำตามภารกิจ Objective ของคนในทีม ทำให้ต้องมีความทีมเวิร์กกันมากขึ้น และใน Sandstorm คุณยังสามารถที่จะแต่งตัวละครของคุณ หรือปรับแต่งอุปกรณ์ของอาวุธปืน โดยที่แต่ละฝ่ายนั้นจะมีอาวุธที่ไม่เหมือนกัน และอาวุธปืนนั้นก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้ตามขนาดของกระสุนของปืนกระบอกนั้นๆ จะไม่มีแบบใส่ skin และยิงแรงขึ้นแน่นอนครับเกมนี้ การแต่งปืนหรือแต่งอุปกรณ์เสริมต่างๆ จะใช้แต้ม ที่ถ้าเกิดว่าแต้มมันหมด คุณจะไม่สามารถเลือกปืน อุปกรณ์เสริม หรืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ได้เลยครับ แต่ว่าตัวเกมนั้นก็ไม่ได้ที่จะเปิดโอกาสให้เรานั้นใช้อาวุธได้ทุกๆกระบอกในเกม โดยตัวเกมนั้นจะมีระบบเลือกคลาสมาให้ ที่แต่ละคลาสนั้นไม่ควรขาดไปสักคน โดยเริ่มจากคลาสอย่าง Rifleman ที่เป็นคลาสทั่วไปเล่นได้ไม่จำกัดจำนวน ปืนที่ใช้ก็เป็นปืนที่ทหารราบทั่วไปใช้กัน แต่แน่นอนครับ คุณไม่สามารถดูถูกคลาสนี้ได้ เพราะ Rifleman คือกองกำลังหลักของทีมครับ Breacher ที่มีหน้าที่ในการนำหน้าบุกเข้าไปใส่ศัตรูในระยะใกล้ โดยปืนหลักๆของ Breacher ก็จะเป็นปืนอย่าง เอส เอ็ม จี และลูกซอง Advisor ที่จะเป็นคลาสที่เหมือนกับ Rifleman เลยครับ แต่อาวุธแค่ดีกว่าแค่นั้นเอง Demolition เป็นคลาสที่จะมีพวกเครื่องยิงลูกระเบิด หรืออาวุธต่อต้านรถถังต่างๆ ซึ่งจำเป็นมากๆต่อการทำลายยานพาหนะของศัตรู หรือการทำลาย Weapon Cache Marksman ตามชื่อเลยครับ พลซุ่มยิงที่มาพร้อมกับ sniper rifle Gunner คือคลาสที่มีประโยชน์มากๆในการป้องกันจุด เพราะว่าเขานั้นจะใช้ แอล เอ็ม จี ฆ่าทุกสิ่งมีชีวิตที่ผ่านหน้ากระบอกปืนของพวกเขา Commander ที่มีหน้าที่สำคัญต่อทีมมากๆ โดยหน้าที่หลักของ Commander จะเป็นการเรียกการยิงสนับสนุน หรือ Close Air Support ให้กับฝ่ายเราบุกหรือป้องกันได้ง่ายมากขึ้น แต่ในส่วนของฝั่งผู้ก่อการร้ายแน่นอนครับว่าก็คงจะไม่มีกระตังพอที่จะไปซื้อเครื่องบินอยู่แล้ว จึงจะมีแค่โดรนแล้วก็ปืนใหญ่กับแก๊สพิษในการใช้สนับสนุนครับ และสุดท้ายอย่าง Observer ที่ขาดไม่ได้เพราะว่าเขานั้นคือคนที่แบกวิทยุสื่อสารให้กับ Commander ได้เรียกใช้กำลังสนับสนุนนั่นเองครับ ต่อมาคือเกมโหมดครับ ใน Sandstorm นั้นก็จะมีเกมโหมด Co-op และ Versus โดยเราจะเริ่มจากโหมด Versus ก่อน อย่างโหมดแรกก็คือ Push เป็นโหมดที่จะให้ผู้เล่นฝ่ายบุกนั้นทำการยึด สามถึงสี่ Objective ที่จะมีเกมโหมดที่เหมือนกันอีก สอง เกมโหมด อย่าง Frontline และ Domination Firefight ทั้งสองทีมนั้นจะต้องทำตาม Objective ทั้ง สาม และคนที่ตายจะได้เกิดก็ต่อเมื่อทีมของผู้เล่นคนนั้นยึด Objective ได้ครับ แต่ถ้าทุกคนในทีมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตาย หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสามารถยึดจุดได้ทั้งหมดในเกมก่อน เกมนั้นก็จะจบทันที Ambush ที่ฝ่าย Security จะสุ่มผู้เล่นคนหนึ่งให้เป็น วี ไอ พี เกมจะจบก็ต่อเมื่อ วี ไอ พี ตาย หรือเวลานั้นหมด หรือทีม Security สามารถที่จะพา วี ไอ พี ไปยังจุด Extract ได้อย่างปลอดภัย Defusal เป็นเกมโหมดที่ให้ผู้เล่นทีม Security ป้องกันจุด สอง จุด โดยไม่ให้จุดใดจุดหนึ่งนั้นถูกวางระเบิดโดยฝ่ายผู้ก่อการร้าย ในส่วนของโหมด Co-op ที่เป็นโหมดยอดนิยม และเป็นโหมดในดวงใจของใครหลาย ๆ คน ก็จะมีเกมโหมดยอดนิยมอย่าง Checkpoint ที่เกมนั้นจะสุ่ม map และฝ่ายมาให้กับผู้เล่นในการเลือก โดยฝั่งผู้เล่นนั้นจะต้องยึดจุด หรือทำลาย Weapon Case ของฝั่ง เอ ไอ ที่จะมีมากกว่าผู้เล่น และในการยึดจุด ผู้เล่นนั้นก็จะต้องป้องกันจุด เป็นเวลาตั้งแต่ หนึ่ง นาที สามสิบ วิ ไปจนถึง สองถึงสาม นาที โดยที่ไม่ให้จุดนั้นถูกยึดคืนไปได้ ไม่งั้นเกมนั้นจะจบทันที และทีมผู้เล่นนั้นจะเป็นฝ่ายแพ้ แต่ถ้าเกิดว่าทีมผู้เล่นนั้นสามารถทำตาม Objective ได้ครบทั้งหมด ผู้เล่นก็จะเป็นฝ่ายชนะ Hardcore Checkpoint มันคือ Checkpoint แต่ทุกอย่างช้า ทั้งการเคลื่อนที่เอ่ยและ HUD ที่จะไม่ปรากฏอยู่บนแผนที่ของฝ่ายผู้เล่น รวมถึงการทำ damage ของ Friendly Fire จะส่งผลแบบเดียวกับ damage ที่เราทำกับ เอ ไอ และถ้าผู้เล่นตายขึ้นมา ผู้เล่นนั้นก็จะเกิดมาพร้อมกับปืน Bolt Action Rifle ถ้าจะเปลี่ยนเป็น loadout ก่อนหน้านี้ ก็จะต้องไปเปลี่ยนตาม Weapon Case ตามจุด Objective ต่างๆ และมันก็จำกัดการเปลี่ยนด้วย Outpost ผู้เล่นนั้นจะต้องป้องกัน Weapon Case จากการทำลายของฝั่ง เอ ไอ และบอกได้เลยครับ โหมดนี้แม่งโคตรระทม อย่างกับ thirteen Hour อะคุณ Survival ที่ผู้เล่นนั้นจะเกิดมาพร้อมกับปืนพก และจะต้องเอาตัวรอดด้วยการหยิบปืนของศัตรูมาใช้ พร้อมกับทำตาม Objective ให้สำเร็จ แต่ก็สามารถไปหาเก็บ loadout ใหม่ๆได้ ตาม Weapon Case ต่างๆ แต่มันจะทำการ random อาวุธให้กับเราว่าเรานั้นจะได้อาวุธอะไร แต่ว่าเกมโหมดหลักๆที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่จะทำให้ Sandstorm นั้นเป็นเกมที่สนุกได้ แต่หลักๆก็คือประสบการณ์ที่เรานั้นจะได้ จากทั้งการเล่นกับเพื่อนแล้วยิงกันเอง ระบบการรบกลางคืนที่ค่อนข้างจะพังลูกตา รวมถึง gunplay ซึ่งแน่นอนครับว่า gunplay ในเกมนี้ทำออกมาได้ดีมากๆ เวลายิงก็โคตรจะสะใจ การ reload ก็เหมือนกับเกมยิงสมจริงสมจริงในสมัยนี้ ที่จะมีการ reload แบบ สอง แบบ แบบแรกก็คือ reload ไปเฉยๆ กับ Tactical Reload ที่จะเป็นการทิ้งแม็กเก่าไปเลย แล้วก็ยัดแม็กใหม่เข้าไปแทน และในการจัดอุปกรณ์ในแต่ละที ผู้เล่นนั้นก็ควรที่จะคำนึงถึงน้ำหนักตัวที่จะเพิ่มมากขึ้น ที่จะทำให้คุณนั้นเคลื่อนไหวช้า เหมือนกับคุณนั้นโดนลูกธนูปักที่เข่าทำให้คุณนั้นสามารถเป็นเป้านิ่งได้ง่าย ๆ เลย object ตาม map บางอย่างนั้น กระสุนนั้นสามารถเจาะทะลุได้ ถ้ากระสุนชนิดนั้นมีขนาดที่ใหญ่และแรงมากพอ ไม่ว่าจะเป็นประตู คอนกรีตบางชนิด หรือไม้อะไรพวกนี้ครับ แต่หนึ่งสิ่งที่ควรรู้ไว้ว่าทำไมผมถึงเรียกมันว่า พี ที เอส ดี Simulator คือเวลาที่เราโดนยิงใส่ครับอ่าผมเข้าใจครับว่าเกมยิงสมจริงสมจริงสมัยนี้มันก็มีกัน แต่ Sandstorm ก็ทำมันออกมาได้ดีเลยทีเดียว โดยที่เวลาผู้เล่นนั้นถูกยิงใส่ หน้าของผู้เล่นนั้นก็เริ่มจะมืด เหมือนคล้ายกับจะเป็นลม บางทีก็อาจจะมีอาการหูอื้อด้วย และอีกสิ่งที่ทำให้เกมนี้เป็น พี ที เอส ดี Simulator ครับ โอ้โห โอ้โห เสียง เสียงชิดไอ้นี่แหละครับ มันคือคนติดระเบิดพลีชีพของ เอ ไอ ฝั่งผู้ก่อการร้าย เวลาที่มันโผล่มาผมยอมรับเลยครับว่าผมตกใจจริง มันจะมาพร้อมกับเสียงโทรศัพท์โนเกียอันเป็นเอกลักษณ์ แรกๆผมบอกเลย ผมไม่ค่อยหลอนเสียงโทรศัพท์โนเกียเลย แต่ตอนนี้ผมเริ่มแล้ว พอพูดถึงเรื่องเสียง อีกสิ่งที่ลืมไปไม่ได้ก็คือ เสียงของปืน และเสียงของ Close Air Support ที่เกมนี้ผมยอมรับได้เลยครับว่าทำดีกว่า Call of Duty อีก เสียงของเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์ที่ยิงสนับสนุน หรือว่ายิงใส่เรา มันโคตรจะน่ากลัว คุณไม่เชื่อใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดู และเราก็ยังมีชุมชนชาว mod ที่ผลิต mod คุณภาพดีๆออกมาให้กับเรา อย่าง mod ที่เป็นที่นิยมใน Sandstorm ก็คงจะหนีไม่พ้น mod อย่าง ไอ เอส เอ็ม สี่ ที่จะทำการเพิ่มอาวุธ และอุปกรณ์แต่งบนปืน รวมถึง gunplay ที่เปลี่ยนไป map ต่างๆที่ชุมชนชาว mod ทำ ผมบอกได้เลยครับว่ามีแต่อันที่สวยๆ แต่พูดมาถึงจุดนี้แล้วมันก็อาจจะมีข้อเสียบางอย่างครับ บางทีคุณอาจจะกำลังยิงใส่ศัตรูอยู่ แต่จู่ๆศัตรูที่คุณสอยร่วงมา มันก็อาจจะลุกขึ้นมา A-pose ใส่คุณก็ได้นะ รวมถึงเกมนี้ภาพมันก็ค่อนข้างที่จะละเอียด ทำให้คอมพิวเตอร์ของท่านผู้ชมบางท่าน ก็อาจจะไม่สามารถที่จะเล่นได้ครับ แต่ผมก็บอกได้ตามตรงเลยครับว่า นี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่สนุกมากๆ ถึงว่าคุณจะไม่มีเพื่อนเล่น เหมือนผม คุณก็สามารถไปจอยกับผู้เล่นคนอื่นในโหมด Co-op หรือโหมด Versus ได้เช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นความตลกหรือความ immersive ที่เราจะได้รับระหว่างการเล่น ทั้งหมดนั้นที่ผมว่ามา ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เราจะได้จากเกมนี้ครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้ผมได้เยอะเลยล่ะครับ สัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์และพัฒนาคลิปให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับ สำหรับวันนี้ผม Peachu ขอให้ทุกคนโชคดีครับ